สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ สั่งหน้าจอโทรศัพท์มาใหม่นะครับ เนื่องจากหน้าจอแตกนะครับของเดิมหน้าจอแตก ทำการสั่งหน้าจอมาเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องนี้ลูกสาวใช้นะครับ แตกบ่อยครับแตกเป็นประจำครับ ครับอันนี้ เราลองต่อสายแพรทดสอบดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งประกอบเข้าไปนะครับหากมีปัญหาทัชไม่ลื่นไหล เราจะได้เคลมได้นะครับ รุ่นนี้ จอสีคมชัดเทียบเท่าของเดิมเลยนะครับ ถือว่าชัดครับเทียบเท่าของเดิมเลย สีใช้ได้ครับเทียบเท่าของเดิม ครับเราก็ลองปุ่มกดนะครับ ลองดูครับว่ากดได้ไหมครับเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะครับถือว่าลื่นไหลครับไม่ค้างไม่สะดุดนะครับ ลองเลื่อนหน้าจอดูครับไวนะครับ ไม่สะดุดนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ